เกษตรอัจฉริยะ การเกษตรของประเทศไทยจัดเป็นอู่ข้าวอู่น้ำหรือครัวของโลก เนื่องจากประเทศไทยสามารถผลิตอาหารทานเองภายในประเทศได้ ไปจนถึงส่งออกอาหารสด หรืออาหารแปรรูปออกต่างประเทศ การเกษตรของประเทศไทยเคยถูกเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาแล้ว ตั้งแต่สมัยการเกษตรดั้งเดิมที่อาศัยวิธีอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศ เข้าสู่ช่วงเกษตรยุค สองจุดศูนย์ รัฐบาลได้สนับสนุนการใช้เครื่องจักรเบา Light Machine แทนแรงงานมนุษย์ และใช้เพื่อควบคุมระบบน้ำ เพื่อทำการเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปี ไปจนถึงเครื่องจักรหนัก Heavy Machine ทำให้สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ผลิตผลทางการเกษตรส่งออกได้อย่างเต็มรูปแบบ ไปจนถึงการเกษตรยุค สี่จุดศูนย์ ที่เข้ามามีส่วนช่วยการเกษตรอย่างมากก็คือความแม่นยำ และการควบคุมคุณภาพสินค้า ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมเมล็ดพันธุ์ ขั้นตอนการเตรียมดิน เรียกกันว่า การสร้างฟาร์มอัจฉริยะ ฟาร์มอัจฉริยะ หรือการเกษตรอัจฉริยะ หมายถึงการทำการเกษตรสมัยใหม่ โดยนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการเกษตร โดยให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม ความปลอดภัยของผู้บริโภค และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าให้มากที่สุด เพื่อให้ภาคการเกษตรเริ่มมีการปรับตัวนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพการผลิตมากขึ้น ในครั้งนี้จะยกตัวอย่างการทำฟาร์มอัจฉริยะ ห้า ตัวอย่างได้แก่ การใช้โดรนตรวจสอบพื้นที่ ฟาร์มระบบออโต้ การใช้ เอ ไอ กับการเกษตร การนำอุปกรณ์เซ็นเซอร์มาใช้กับการเกษตร และแอปพลิเคชันสำหรับการเกษตร การใช้โดรนตรวจสอบสภาพพื้นที่ คือการใช้โดรนตรวจสอบสภาพพื้นที่ไร่และสวน จะมีการใช้โดรนอยู่สองประเภท ได้แก่โดรนปีกนกสี่ใบพัด ซึ่งเหมาะกับการใช้กับไร่ที่มีขนาดเล็กไปจนถึงปานกลาง ส่วนโดรนปีกนกจะเหมาะกับการใช้กับไร่ที่มีขนาดใหญ่ ประมาณ หนึ่งร้อย ไร่ขึ้นไป เพราะสามารถบินได้สูงและสามารถบินได้ในระยะทางที่ไกล การบินโดรนจะเกิดขึ้นสองรอบ รอบแรกใช้กล้องถ่ายภาพธรรมชาติที่ความละเอียดสูง จากนั้นจะบินขึ้นอีกรอบ โดยใช้กล้องมัลติสเปกทรัลที่มี ห้า เลน โดยแต่ละเลนสามารถกรองเฉพาะสีได้ ซึ่งหากถ่ายภาพใบไม้สุขภาพดี สีเขียวก็จะสะท้อนออกมาเยอะเป็นพิเศษ ทำให้สามารถรู้ถึงสภาพความอุดมสมบูรณ์ภายในสวนได้ สอง ฟาร์มระบบออโต้ จะประกอบไปด้วย ระบบการควบคุมการเปิดปิดน้ำ ทำให้สามารถตั้งเวลาเปิดปิดน้ำได้ตามต้องการ ระบบเซ็นเซอร์ติดตามสภาพอากาศ ระบบสั่งการผ่านสมาร์ทโฟน ตัวอย่างที่สาม การใช้ เอ ไอ กับการเกษตร คือ การพัฒนาและควบคุมสภาพแวดล้อมโดยรวมภายในโรงปลูก โดยนำเซ็นเซอร์มาคอยตรวจจับและควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น ระบบ จี พี เอส ควบคุมเครื่องจักรการเกษตรในการเพาะปลูก ดูแลเก็บเกี่ยวผลผลิตอัตโนมัติให้เหมาะกับพื้นที่เพาะปลูก ตัวอย่างที่สี่ การนำอุปกรณ์เซ็นเซอร์มาใช้กับการเกษตร ตัวอย่างเช่น เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ที่หัววัดจะทำหน้าที่เปลี่ยนอุณหภูมิที่ได้รับเป็นสัญญาณไฟฟ้า เซ็นเซอร์วัดความชื้น คืออุปกรณ์วัดค่าความชื้นสัมพัทธ์ เซ็นเซอร์แสง คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เปลี่ยนแปลงการนำไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวมัน เมื่อมีแสงมาตกกระทบ ตัวอย่างที่ห้า แอปพลิเคชันสำหรับการเกษตร Farmer Info บอกราคาการซื้อผลผลิตทางการเกษตร และข่าวสารในวงการเกษตร โอ เอ อี โอ ไอ ซี บอกข้อมูลปฏิทินการผลิตสินค้าการเกษตร แหล่งรับซื้อสินค้า และราคาสินค้าการเกษตร เอ จี Info แหล่งข้อมูลสารสนเทศ และข่าวสารเศรษฐกิจการเกษตร เอ็น เอช ซี คลังข้อมูลน้ำและภูมิอากาศ และบอกข้อมูลถึงปริมาณน้ำฝน ตัวอย่างการเกษตรอัจฉริยะอื่น ๆ ได้แก่ ชุดปลูกพืชแนวตั้ง การปลูกพืชแนวตั้งสามารถให้ผลผลิตมากกว่าการเกษตรแบบเดิม สาม เท่า อีกทั้งยังใช้แรงงานน้อย ให้ผลผลิตที่มีคุณภาพ และสามารถดูแลได้ดีกว่าเดิม อุปกรณ์ควบคุมน้ำอัจฉริยะ คือสามารถใช้สมาร์ทโฟนควบคุมการเปิดปิดน้ำ และสามารถตั้งเวลาในการให้น้ำกับผลผลิต และการให้น้ำในปริมาณที่เหมาะสมตามชนิดของพืช โดรนพ่นยาฆ่าแมลง โดรนพ่นยานี้สามารถติดตั้งระบบบินอัตโนมัติ สามารถควบคุมได้ง่ายในระยะไกล และพ่นยาให้สอดคล้องกับสภาพอากาศได้ ก้าวต่อไปของเกษตรกรไทย คือการก้าวต่อไปของเทคโนโลยีการเกษตร ให้เติบโตคู่กับเทคสตาร์ทอัพมากขึ้น ถือกำเนิดเป็นวิทยาการที่เรียกว่า Agri-Tech เต็มรูปแบบมากขึ้น เช่น นำระบบให้น้ำอัตโนมัติ Smart Farm Grid มาพัฒนาต่อ ควบคุมได้ทั้งน้ำ อุณหภูมิ และความชื้นในพื้นที่เพาะปลูกผ่านแอปพลิเคชัน และจะทำให้ได้ผลผลิตสูงขึ้น และมีมาตรฐานสูงขึ้น สามารถควบคุมคุณภาพให้ดีขึ้น หากเรานำระบบดังกล่าวมาใช้ร่วมกับ เอ ไอ พัฒนาและพยากรณ์ให้แม่นยำที่สุด และขยายระบบให้ใช้ได้กับพืชผักผลไม้ได้หลายชนิดมากยิ่งขึ้น การเกษตรในประเทศไทยจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดแน่นอน